แต่แน่นอนวันนี้แกสวยขึ้นจริงๆ
นอกจากบูมเนี่ยขายเกี๊ยวนะคะ โอ้ไมเกี๊ยวที่มันดูน่ากินมากๆแล้วคือ
แล้วเข้าครัวเอง
บูมอะจุดเริ่มต้นเอาจริงๆที่บูมใช้ AuraMe เนี่ยคือเหมือนกับพอเวลาบูมขายเกี๊ยวอะช่วงนั้นอะมันเป็นช่วงที่ทุกคนอยู่บ้านจะดูแลตัวเองดูอะไรแต่เราอะดันมาทำธุรกิจ
อืม
อ่า
เกี่ยวกับอาหารพอคนสั่งแอดโอไมเกี๊ยวเขาก็ต้องคาดหวังแล้วว่าเฮ้ยจะมาเจอบูมจะมารับเองที่ร้านจะมาอะไรรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
บางทีอะบูมก็เข้าไปช่วยเขาห่อ
เออ
หรือว่าบูมเข้าไปช่วยเขาต้มแล้วต้มอ่ะมันไม่ได้หม้อกระทะแบบของพี่ดาด้านะคือมันเป็นกระทะแบบใหญ่ๆแล้วมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นครัวฝรั่งอ่ะมันคือครัว
ใหญ่ๆเลย
อ่าอ่า
ไทยอ่ะพอลูกค้ามาเออคุณบูมอยู่ไหมคะออกมา เขาพี่เขาตกใจไหม <laughs> พี่ว่าเขาตกใจไหม
ห้ามทำ
ว่า
แล้วใส่แมสหน้าก็คือเป็นรอยแมสแบบทุกอย่างคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเพราะเวลาคนมาเรายิ่งเราไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเจอใครบ่อยๆอะไรขนาดนั้นเราก็อยากให้เขาประทับใจในตัวเรา
ค่ะ
อืมอืม
เวลาที่เขาเจอเราถูกไหม
อืม
ว่าแบบเฮ้ยพี่บูมแบบส่งเกี๊ยวเองเลยอะไรเงี้ยขายเกี๊ยวเองเลยเราก็เลยเฮ้ยต้องหาอะไรที่มันมันมันตอบโจทย์เราแล้ว
ค่ะ
อืม
บูมก็เลยนี่เลยค่ะได้
อืม
AuraMe มานะคะนี่
ค่ะ
นี่อย่างที่บอกว่า AuraMe เนี่ยเป็นแป้งตัวเดียวที่แบบว่ามันช่วยควบคุมมัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นแป้งที่ตอบโจทย์คนไทยที่สุดผิวคนไทยที่สุด
ใช่ ใช่คือเขาอ่ะมีสองสีด้วยนะคือระหว่างวันเนี่ยถ้าสมมติว่าบูมออกจากบ้านมาหรือว่าบูมถ่ายละครทุกวันนี้บูมก็ยังใช้อยู่
อืม
ค่ะ
คือสามารถที่จะคุมมันแล้วก็ไม่เยิ้มแล้วก็หน้าของเราเนี่ยไม่รอยไม่ลอยออกมาคือเหมือนกับถ้าบางคนเนี่ยใช้แล้วก็จะรู้สึกว่าบางอันที่มันแบบเฮ้ยปรับสีผิวของเราให้มันสว่างขึ้นแต่มัน
อืม อืม
อืม
กลายเป็นสว่างแล้วมันเป็นขาววอกหรือเทา
เออ
แต่อันนี้คือสว่างแล้วมันจะเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
อ่า
เออ
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะเขาอ่ะยังมีกันแดดอีกด้วยเวลาไปกองคือดีมากเพราะว่าบูมตอนนี้ก็คือละครก็ที่ถ่ายอยู่ก็คือเป็นบูแล้วเดี๋ยวเรื่อง
ค่ะ อืม
อืม
ต่อไปก็คือบูอีก
เออ
ซึ่งมันก็กันแดดแล้วหน้าเราอ่ะพอเวลาอยู่ในกล้องเดี๋ยวนี้กล้องก็คือแบบไม่รู้แบบทะลุกี่มิติ
เป็น เอชดีอ่ะ
มันเอชดีไงมันชัดมาก
โอ้โหรูขุมขนใดๆริ้วรอยอะไรแล้วเราจะโอ้โหเอาจริงๆถ้าสมมติว่า
จะปกปิดยังไงอะเนาะทำไม
ใช่ถ้าสมมติว่าเราได้เงินละครมาเราต้องไปซ่อมหน้าเราเรื่อยๆคือเราก็คือเหมือนทำงาน
เออไม่ไหว
หมดตัว
เท่าทุน
ไม่ได้เออ
ใช่เราก็เลยเอ้ยไม่ได้แล้วเราก็ต้องหาอะไรที่มันปกปิดทั้งริ้วรอยทั้งรูขุมขนทั้งอะไรต่างๆแล้วต้องดูเป็นธรรมชาติเพราะว่ากล้องมันค่อนข้างธรรมชาติอย่างถ้าเห็นอยู่เนี่ยสังเกตดีๆบูมเพิ่งไปจี้ติ่งเนื้อมาเป็น
เออ
อืม
กรรมพันธุ์
ไม่เห็นแก
ใช่เพราะว่าเนี่ยแหละมันปกปิดได้
อ๋อ
มันสามารถที่จะแบบว่าปิดรอยดำรอยแดงรอยอะไรที่มันแบบว่าเป็นเล็กๆเนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม
หนูปิดคือถ้าจะมองไม่เห็นเลย
เอาแทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ใช่แล้วแล้วก็มันกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกก็คือเติมปุ๊บอ่ะก็ช่วยกันด้วยเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่สามารถแบบถ่ายละครแต่เราอยู่ในร่มอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
อืมอืม
เออ
หรือไอร้อนเวลาเราต้มเกี๊ยวเนี่ยมันทำให้แบบ
มันละไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันหน้าเยิ้ม
ไม่ได้
ค่ะ
หน้าอะไรมันบางเบามากคือเวลาตบไปปุ๊บอะไรเงี้ยมันทำให้ดูมีออร่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอุ๊ยหนาหนาหนายิ้มแล้วล่องขึ้นล่องขึ้นมันก็ไม่ใช่ไง
อืม
อืม
ดังนั้นนะคะบูมก็เลยชอบมากๆแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีกระจายแสงที่ทำให้อำพรางพวกริ้วรอยพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันแล้วมันก็ยิ่งดูเป็นธรรมชาติบูมก็เลยใช้เป็นสองเบอร์เลยพี่มดด
ค่ะ
เวลาใช้คือบอกใช้สองเบอร์
ำคือปกติก่อนหน้านี้บูมจะใช้แค่เบอร์เดียวนี่คือใช้จริงนะเพราะว่าคำว่าออร่ามีหายไปแล้ว
เออ
คือ นี่คือใช้เนี่ยคือปกติบูมใช้เบอร์สองซึ่งเบอร์สองเนี่ยมันจะเป็นสีแบบสีผิวธรรมชาติเลย
อ่า อ่า
สำหรับตัวบูมคือมันก็จะกลืนไปกับบูมเลยแต่ว่าบูมก็จะเลือกใช้เบอร์หนึ่งด้วยเพื่อจะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
เออไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่คืออย่างเบอร์หนึ่งเนี่ยถ้าใครเป็นเป็นสีผิวประมาณบูมนะบูมก็จะเลือกใช้เบอร์หนึ่งเนี่ยอาจใต้ตาเพราะว่าปกปิดด้วยรอยคล้ำรอยอะไรต่างๆนะ
อืมอืม
อืม
คะหรือว่าถ้าอยากจะให้จุดไหนบนใบหน้าของเราเนี่ยลอยออกมาดูเด่นมากยิ่งขึ้น
เออดูเด่น
จมูกอย่างเงี้ย
สันจมูกอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือว่าหน้าผงหน้าผากคางอะไรอย่างเงี้ยโหนก
เออ T-zone
อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นมันจะเป็นจะต้องมีสองสีเลย
อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ซึ่งสองสีเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้คู่กันน่ะหน้าเราก็จะยิ่งดูมีมิติมากยิ่งขึ้น
จริงแล้วเขาบอกแป้งออร่ามีเนี่ยมันตกแล้วก็ อันหนึ่งเกือบพันสองอยู่นะแต่วันนี้คุณลดได้เต็มที่ไปเลย
คือจริงๆแล้ว ปกติเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทหนึ่งตลับแต่วันนี้ไหนๆบูมก็มาแนะนำบูมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสวยแบบมีมิตินะจ๊ะ
อ่า
คะ
แล้วก็มีออ่ร่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสองตลับนี่เลยค่ะสองตลับนะคะวันนี้เนี่ยนะคะปกติเนี่ยมันก็ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาท
ค่ะ
แต่ว่ามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เท่านั้นคือลดไปเลยหนึ่งพัน
สองตลับ
บาท สองตลับ
สองตลับตลับหนึ่งไม่ถึงเจ็ดร้อยบาทอ่ะ
ใช่ก็เท่ากับราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทใครที่อยากได้ก็เข้าไป search ได้เลยนะคะที่ Google นะคะหรือว่า Facebook นั่นเองนะคะพิมพ์ว่า AuraMe A U R A M E นั่นเอง
อยากได้แป้งออร่ามีสามารถ search Google หรือ Facebook ได้ที่ไหนอีกครั้งหนึ่งฮะ
เข้าไปเลยนะคะ search ไปเลยนะคะที่ Facebook นะคะหรือว่าที่ Google นะคะพิมพ์ค่ะ A U R A M E AuraMe ค่ะ
อ่า